สิริทิตมะติเตโชชัยสีทิมะหิทิมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการัสสะสัพพันตรารยะนิวารณม,สมา,า,า,รา,าสัมมาทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสะทวติงสัมมาสัมมาสัมมาหาปุริสะรักขนานุภาเวนะ อสศแตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอัจ,จุดตารสัตมังคารานุภาเวนะศัพชัพพันนารังศยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัศปารานิปะทัปารานิมิตานุภาเวนะทัศอุป,ปปารานิ มิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปาลมิตานุภาเวนะสศลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเว ธรรมานุภาเวนะจะตุราสีติสหสัสธรรม,มขันทานุพาเวนะนวโลกุตรธรรมานุพาเวนะอัตถังขิกามคานุพาเวนะอัตถสมาปติยานุภาเวนะชาลพิญญานุพาเวาะนะจะตุสันจานานุพาเวนะ ทัะพัลยานานุภาเวนะสัพพายุตตยาน,านุภาเวนะเมตตาการุณามุทิตาอุเบขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรตัตนตยสารานานภาเวนะตุยหังสัพพ วัตุขาโทมาสุปายาสาวินสันตุสัพอันตรารยาปิวินสันตุสัพสังกับปาตุยหังสมิชันตุทีคายุตาตุยหังโทตุสตวะสัชีเวนสมังขิโกโหตุสัพทาอากาสัพพะตวนภูมิคังคา มหาสมุทา,ารักขกาเทวตาสธาตุมเหอนุรักขันตุพระวตุสัพพมังลังรักขันตุสัพะพเทวตาสัพพพุทธ,ธานุภาเวนะสธาโสตีพระวันตุเตพระวตุสัพพมังลังรักขันตุสัพ พระเทวตาสัพพธรรม,มานุภาเวนะสทาโสธิพระวันตุเตพระวตุสัพพมังคระรังรักขันตุสัพพเทว,วตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธิพระวันตุเตนักขตยักขผูตานังปาปักขานิวารณา ปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขตัดยักษขภูตานังปาปักคาหะนิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัดแต่ยักษขภูตานังปาปักคะหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว ติตังนาวะขเมยยนับปติตังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทตีตัมไปนันตังอปันตดันอัปตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลาไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันยะโยธรรมังตัตะตาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามานุภูหายเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงน่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองเนืองให้ปลุกปงเถิดอาเชวากิจจะมาตับปังโกชัญญามารนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุง่งนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตามาตันทิตังตังเวพัทเทกระโตติสันโตอาจิคเ,เตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคล ผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว้วผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนี้แลชราธรรมมิมชรังอันอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาที่รรมำหิพยาทิ้งอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะมรณธรรมมำหิมรณงอนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเย จะระเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมะสโกกรรมหิกรรมะทายาทากรรมมโยนิกรรมะพันธุกรรมะปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกาลิสามีกันและยานังวาปาปะกังวาตาสะทายาธาภาวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเห พินหังปัญนเ,เวคิตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน